สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะ Family VDW วันนี้กำลังจะออกไปทำงานค่ะ วันนี้ธรรมดามันก็เป็นวันหยุดราชการของประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะ เป็นวันนักขัตฤกษ์ของเขา แต่อ้อมต้องไปทำโอค่ะ ก่อนจะออกไปทำงานก็เห็นอากาศมันก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ แต่เริ่มอุ่นแล้วข้างนอก อ้อมว่าอ้อมจะเอา ผักอะไรออกไปปลูกข้างนอกนิดนึง เพราะว่ามีต้นมะเขือต้นพริกที่ยังเอาไปปลูกข้างนอกได้ค่ะตอนนี้ เดี๋ยวอ้อมจะเอาออกจากบ้านผัก เพราะว่าบ้านผักตอนนี้แน่นเอียดเลย เดี๋ยวเอ่ออ้อมจะพาไปปลูกพริกปลูกมะเขือค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ ไปช่วยอ้อมปลูกผักค่ะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้คือมะเขือต้นที่อ้อมปลูกเที่ยวที่แล้วอะค่ะ นี่สองต้นนี้ ยังอยู่ดี ส่วนตรงโน้นคือถั่วลันเตาหวานค่ะ นางกำลังออกดอกเลยแหละ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะได้กินไหมถั่วลันเตาหวานปีนี้ เราต้องถอนวัชพืชก่อนค่ะ วัชพืชขึ้นเยอะเลย เสร็จแล้วค่ะพริกชี้ฟ้าห้าต้น อ้อมเอาลงดินแล้ว คิดว่าเป็นพริกชี้ฟ้านะอันนี้ เพราะเพื่อนคนดัตช์ให้มา ต้นมันเหมือนกันเนาะ ก็เลยเอามาลงเรียงกันไว้ห้าต้น จริงๆอ้อมมีอีกหลายต้นเลยค่ะ พริกสวยๆทั้งนั้นเลย แต่นางบอกว่าเป็นปาปริก้าแบบยาวๆด้วย ก็เลยยังไม่แน่ใจ อันนี้เอาที่มันเหมือนกันใบเรียวๆมาลงก่อนห้าต้น ข้างหลังนั้นเป็นมะเขือเทศค่ะ อ้อมปลูกไว้นานแล้วแหละ ส่วนอันนี้วัชพืช เดี๋ยวอ้อมจะเอาเก็บไปทิ้ง อากาศกำลังดีแล้วค่ะ คิดว่านางจะรอดเนาะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนวันนี้อ้อมก็มาปลูกเอ่อมะเขือม่วงพริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกกะเหรี่ยงเพิ่มค่ะ ปลูกวันละนิดค่ะ เพราะว่าแม่บ้านทำงานประจำ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ